เนี่ยอ่ะ
สวัสดีครับ พบกับ Vanguard ที่มิทัวร์นาเมนต์นะวันนี้จะมาเล่นเป็นคีออสพรีเมียมนั่นเองนะครับผม
ไอ้เนี่ย จั่วเองไอ้เหี้ยกูผิดอะไร
แล้วก็ผสมเจอกับ
ความผิดของเกียร์ปั้นไอ้เหี้ย
กูผิดเหี้ย
เทสแหละ
ไลฟ์มา
ก็โคโคโรแฟงไทเกอร์
คนแฟง
ที่อะไร มีนี่ฮะหนึ่งเฮ้ยมีใบใหม่ด้วยเหรอเฮ้ยใบใหม่เชี่ย
เชี่ยมาไงวะ
ใบใหม่
ไม่ยอมกูด้วย
ได้เป็นสักอย่างเริ่มก่อน เดี๋ยวมันมีเขียนนะเฮ้ยผมเริ่มก่อนโอ้โหชิบหายแล้ว
เฮ้ยกูเริ่มก่อน เย่เริ่มก่อนเคออเอคีออส Let's fucking go
วายติ๊กตอกแชทเอียเลียดา
จั่วห้าใบ
แรงไหมครับ
เชิญ
จีบคุณป้า
ผ่านเลยมาเตือนจั่ว
พี่ลิศอยากจีบคุณป้าเปล่า อร่อยนะเว้ย
เปิดมา
เปิดมาก็เอาเลยเหรอ
เฮ้ยเจอของเด็ด
ยังบอกอยู่เลยว่าอยากไปด้วย ชาบูคุณป้า
เนี่ย
ไม่มีขนมจีบชื่อเมนูจีบคุณป้าโคตรอร่อยเนี่ยไอตอนแรกไอ้นี่ก็ไม่เชื่อจะไม่สั่งบอกว่าเดี๋ยวอิ่ม
อร่อยนะ อร่อย
สั่งมาอุ้ยอร่อยสุดท้ายสั่งมาไม่ก็แดก
เอออร่อย
ข้าวผัดข้าวผัดกระเทียมโอ้โหอร่อยชิบหาย
ข้าวผัดกระเจียวเทียม
ฮะ
ออกสองใบ ไม่อันนี้เก่ง
Look at me
เออ
อุ้ยชิวหายไปสองหมื่นห้า
เออแล้วก็ไลท์เลย จั่วควิกเชลกูได้ไลท์เป็น
เออลืมบอกโอเวอร์พ็อกซี่เป็นเคฟ้านะเคแดงไม่เหมาะแล้ว
กูได้ไลท์เป็นแค่นี้แน่เฮียดูทรงแล้ว
ไอ้เคสี่เคเคฟ้ามันเหมาะกว่า
สกิลเลย ขอมือบนหนึ่งเข้าโซจั่วได้เลย
ไฟฟ้าไอ้บวกคีใช่ปะ
เออ แต่เคฟ้าผมอยู่กับ สาว
จั่วไม่ดี
สาว
แปดพันตีแวน
สาว
เอาเลย
เช็คคีย์คอนทิกเกอร์
สาวสาวสอง
มาเลย
นะ
ลายก่อน
เคเบิลอะไร
สี่หมื่นไง
อ๋อได้
ไอ้มือ
ฮะ
สองได้
บูชิโร่แม่งเหยียบผิวไอ้สัตว์
ปล่อยเลย
โอเวอร์เคเบิลแม่งชื่อนิก้าเซเลีย
นิกเลสเลียไอ้สัตว์
bro
ชื่อ
เช็คมีเช็คเช็คแสดง
นิก้าเซเลีย
ผ่านผ่านผ่าน
อ่าน
ไม่ใช่
แซ
ยังไง
ไม่ใช่นิกเลสเลีย
นดรอ
นิก้าเซเลีย
หรอ
ไม่เปลี่ยน
เซ็นเซอร์ยับบอกเลย
ไม่เซ็น ลงฐานโดยการโซชาร์จหนึ่ง
ก็ก็พูดชื่อการ์ดเฉยๆผิดตรงไหน
เฮ้ยเสียว
ขอเริ่มก่อน
เสียวโคนนะ สิบเจ็ดตีแวน
อ้าวเอาเลย
เช็คคีคีแวนพลังขวารู้ไงถ้าไม่โซชาร์จนี่ได้เลยหมื่นตีเอ้ย
โอ้ไป
เปลี่ยน
สองหมื่นสองหมื่นตีแวน ตีด้วยโซชาร์จหนึ่ง
โอ้น่าจะเปลี่ยนสอง
ไปเลย
ไลท์
โคโนเจ็กเลียว
แข่งกันตีตาย ตีเอาไป
โคไม่คนตาย
เฮ้ยเฮีย
มังกรข้ามเวลาไปหาเธอ Let's kill this love ตืดตืด
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แต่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 
ตืดตืด ตืด แนวแนว ตืดตืดตืด
แต่เราต้องเอามาพากทีหลัง
ห้าพัน อ๋อ
แต่แนวแต่แนว
ไลท์เป็นเมสเตอร์เกียร์ดากอนแอมเฟส
โอ้ว่าไปเถอะไอ้เหี้ยจริง
เดี๋ยวกูต้องอุ๊ย
ครับผม
เดี๋ยวกูต้องไปกอคลิปตอนนี้มึงสับเด็กกูให้สปีดเร็วขึ้น
ยังมือเน่าจัดอ่ะ สิบห้าไปก่อน
สิบห้าไปก่อนยืนเก้าพันด้วย
เนี่ยมีประโยชน์ละเพอร์โซนากู
สิบห้าสิบห้า
หมดเลย
แวนยืนแวนที่เท่าไหร่
ไปที่สิบห้า
ดีครับ
เป็นห้าเลย
บูแปดพันกูเอา
ขอโซน
ทิชชู
สวย
เอาโซจั่ว
ทำไมผมยังไม่อยากโดนพี่ ยี่ยี่แปดยี่สามยี่แปด
เจ็ดสามเป็นอะไรครับบาลีกิบระ
อยู่ในอยู่ในแดมก็ได้
เข้าใจได้หมดเลยเหี้ยกูโดนแห่ต้นเกมกูตายไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเลย
โอ้ไม่มีเกรดสามให้ลง
คิวเจ็ด
คือสามเลย
คิวเจ็ดโคโดนเจ็ดเลี้ยว
เพื่อแบบได้ได้
กลายเป็นว่าโนกา
คีโอเวอร์อะไรอย่างงี้
มีไหมมีไหม
ตีแล้วแบบสองขีห้าพีจี
ใจเย็น โอ้
คีโอเวอร์ได้วอลนั้นมาให้ออกขวาเลยไม่มี
เออใช่
นี่เก่งไป
โอ้ยังจะเข้า
ไว้ที่ปล่อยเลย
ต้องการเหรอ
ปล่อยเลย
โอ้ my god
เช็คคีออแวน
โอ้ my god
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบสาม
ลบสองคีไป
ผ่าน
แตน
โอ้ my god
แอนดรอ
โอ้ my god
ไลท์เป็นโนไลคีโซชาร์จหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบบวกไม่บวกไม่แล้วสำคัญทิ้งใจ เป็นเล็กดาที่น่าสนใจอ่ะโคตรอึด
เซตก่อนเธอหนึ่ง
ต้องเซตก่อนหนึ่งเรียกว่ารับรอ
สิบห้า ยี่แปด
เซตนี้แม่งคออยากคอจัง
ชาร์จโอเวอร์อีกหรือเปล่า
อีกแล้วอะเล่นมาเทสเทสเล่นมาสี่เกมใช้ว่าเกมโคตรเก่ง อ่ะสกิลม้าก่อนบายชาร์จสอง ยออ้ามาแล้วเอ้ยทำนอมอลนอมอ
ที่แวนพลัง
ตัวดีตัวดี
ไม่ได้
ขอสกิลคาร์บาหนึ่ง ชุบ หนึ่งใบได้ ชุบวันนี้
ขอหมื่นห้า
โดยชุบสกิล
หมื่นห้าขอสอง
บวกห้าพัน จะ
ขอสองหมื่น
วันนี้สกิลเข้าโซ่ไป โซชาร์จหนึ่ง โอเคตัวตึงกดห้าพันได้ที่เป็นตัวซ้ายก่อนตัวขวาก่อนแค่ คนนี้ไปก่อนสิบแปดแวน
ปล่อย
อันนั้น
เขาใส่สแตนไว้ นะเจ๊
โนเจ็กแนวคุยอยู่ไหนอ่ะ
แวนเตียวแล้วแหละ
แวนที่ออกยี่หกบวกกับแปดพันสามหมื่นหกเอ้ยสามยี่แปดบวกพันสามหก
สามหก
มีใบซ้ายเหลือปะ
ยี่สิบเจ็ด
ยืมหน่อย
ที่จ่ายอ่ะ
ไม่เหลือ
ยืมไปใส่ดาชีเพิ่ม
หนึ่งใจก็ สองใบ
เดือนดีไหม
ยืมไปเดียว
เดือนไปเก็บของดิ เตะเล่น
อ่า
เอ้ย
เผื่อแบบเผื่อเพราะว่าชาร์จได้ normal เยอะไง
อ๋อเดี๋ยว
เผื่อแบบคอทิกมา
ได้
เอ๊ะ
เดี๋ยวขอโอทิเกอร์ดู แต่ถ้าแต่ถ้าเขาเป็นคนนี้นี่เหี่ยวนะ ไม่ช่วยไอ้เหี้ย มันลุกไม่ได้แล้วเราสไตล์เนี่ยข้อเสียของการเล่นเคียวพีเนี่ยคือมันมันยังไม่ได้เหมือนครับ
หาใจ
ยังไงก็หา
เฮ้ยอะไรอะไร
ไว้มันต้องมาที่เดิมป่ะหรือว่าที่
ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนเหรอ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
นี่แหละสมชื่อ
ตีต้องสองหมื่น
เผื่อได้ทิ้ง
อะไรประโยชน์
นี่ไงคิดว่าโก้
อ๋อ อ๋อเพราะว่ามันมันต้องบูทนี่เนาะ
ถ้าไม่มีตัวเขียนอะไรประโยชน์ตัวเขียนนั่นน่ะ
เอ้ยอยู่ข้างหลังเนี่ยดีละ
เออ
สกิล
กดก่อนกดก่อน
บัสหนึ่งไงจีโซนผ่าน ไงเป็น ไงเป็นคนนี้เลยเสร็จแล้วแล้วก็ โซชาร์จห้า
ไอ้สัส ไงเซร้อนเลยเหรอ
สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ยเหี้ย normal ล้วนชิบหายแล้ว
คอกาดห้าใบ ถ้าได้กาด
ไม่กาดเลย เหี้ยชิบหายแล้วมัน
คีคีโอเวอร์
มันได้ได้ทิ้งได้เลย
พี จี
โอ้ไม่
เยี่ยมซ้าย
ไม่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 
เกิดเช็คสแตนเนว้
โอ ย เอาแวน เหี้ย
ทำอะไรอะทำอะไร
พี่ชายทำอะไรวะ
สามสามบริวันสามหมื่นเจ็ดตีแวนเฮ้ยอีกรอบปะ
เอ้ยเดี๋ยวมันสามสาม
ไม่เตะดีกับไดก่อน
ทำอะไรวะ
พีจีเลย
โอเค
ทิ้งใครดีวะเนี่ย มืออะไร
ไม่ชัวร์ชัวร์ไม่ได้หรอพี่อะ
มีสี่ใบ
ทีสแตมทิ้งพีจีไปเลย
พี่เลยชัวร์ไม่ได้หรอ
การเสร็จเข้าเข้าโซประสองพันผ่านเลย
โอ
เฮ้ย้โอ้โหเพลงนี้
ยเจ็บเจ็บ
เชี่ย
โอ้โหโคตรชอบ
เจ็บ
แรง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชื่อ
ได้ เจ็บชิบเป่ง
เขาตอบเป็นคิดว่านี้ป่ะ รีบเห็น
It's time
It's time my little
ฮะ
จิ้มตัวนี้บอกห้าพันตัวนี้กูบาสามจิ้มจิ้มตัวนี้ห้า
ไม่มีเทคนะลง
กดไม่ได้หรอ
ก็ลงเทคเกิดตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Battle Phase
เปลี่ยน
โกงจัดไม่งั้นแม่งลงมาเปิดเจ็ดคออีกเลนไอ้เหี้ย
เอาทำไม่ได้ เอดีทำได้ตัวเก่ง
แบตแบต
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
อ่า
หมื่นกัดแต่ก็ส่ง
หนึ่งสองสามอีกใบอยู่ไหนอีกใบอยู่ในกองปะ
สาม
โอเคอีกใบอยู่ในกอง กูไม่เอาชนะแล้ว
โอ้ enjoy แต่แม่งจะตายแล้วไอ้เหี้ย
กูเนี่ยผมเนี่ยจะตาย
เอ้ย
นั่งทำเพลงจะตายแล้ว
เอ้ยดูดิ
อืมแล้วมันโดดโนเจ็ตมาทำไง โดดเน็กเทมอะไรโนเจ็ตนั่งเรียบลายมีดูอีกเลนนั้นแดมก็เหลือ
สามสามกาดสาม
ปรากฏใดได้เน็กเทป เรา
ร้อง
So kiss me
ยี่สิบ สาม
if you were mine หมื่นห้า
โอ้ยหิวหนีด้วย
เฮ้ยหมื่นห้าเฮ้ย พีจีไปที่มือ
เออ
โอเค
พลัง
โอเค
โอ้ยตาย
ไปสามใบ
สี่ห้า ยี่ห้าสามห้าสี่ห้า
เน็กคือเทชิ
ข้างแรงออกปะ
ข้างสิบสามยี่แปด ยี่แปดสามแปด สี่สาม
ดูวัดห้า
เท่ากัน
จั่วช่อง
สี่ห้าสี่สาม
สี่ห้าสี่สาม
โอ้ย
พอแต่
All I want for Christmas is you
สองเลนแม่ง
เอาบาสขึ้นไป
บัสสอง
ไปไป
สิบห้าได้เดียว
พีจีไปที่มือเบรฟ
เฮ้ย ทิ้งมือสองใบ
เออแค่กูตาย ให้กูตายเหอะพี่ชายสมาร์ทสอง
ไรโนซาวะ
ครับผมเก็บเน็กเคเทชิตชิเก็บไว้เธอหน้าด้วย เจะสอง ตกโอเวอร์รอดเลย ยังต้องยังต้องห้ามอีกเหรอ โนไลคิง มึงห้ามทำไมไม่มีมือ
อะไรนะ
มึงห้ามการแต่มันไม่มีมือ
เออวะจะห้ามขาดทำไมวะ
ปล่อยปล่อย คีออแวน ตายห่า
สามแปด
บอกจะเป็นแบบยังไง อย่างงี้
เท่าไหร่นะ
สี่สิบหก ขอหมื่นห้า
บอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเล่นดีๆจะเป็นประมาณนี้ เป็นโดนไลท์อย่างนี้ใช่ไหม เป็น ลำโง่โชว์หน่อย ตีก่อน ดูดจั่วช่อง อันนี้ไม่ได้ไอไอเสร็จโดด นี่ตีต่อ เช็ค
คีแวน
คิว ที่มี บาสตรวจ
สาม
สามแต้ม
สามใบ ดูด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 จบจบ
แต่พูดได้คีคีก็หาอยู่
เข้าโซ โซเป็นคีออสแอดแสเต็ป
สี่ไหม
แต่คีออสเราจะตีแค่หมื่นสามโง่มากพอแล้วโง่สุดๆต่อคอนี้มาด้วย
สามแปดกับสี่แปด
สิบสามสองที
ขอสี่หมื่นกับขอห้าหมื่น
โง่มากนั้นเอาอันเฟกมาบูทดีกว่ามันบูทสามหมื่นนะเก่งมากๆเลย จริงๆสถานการณ์เนี้ยมันควรเอาเมคานิกตีก่อนเพราะมันจะเช็คสแตนได้ถ้าเช็คสแตน
ห้าพัน
คีออสมาเจ็บตีค่อยลุกก็ได้แล้วอีกทีก็ได้
ห้าหมื่น สี่มา
มันก็ได้เหมือนกันเออ มีที่ตีก่อนหมื่นสามเบาๆที่ตีจับลุกเช็คคีโอเวอร์
โอ
ดอ้ซ้ายจั่ว
ยไหน ลุ้นโอเวอร์
แล้วก็ได้เพอด้วยมาเพอเติมหน้าตายหาก่อนขอบครับ
พี่ชายอยากจั่วเฮีย
ไว้เท่านี้แล้วกันพอแล้วกูไม่อยากเล่นแล้ว
เปลืองเด็ก
ขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ
ไอ้หรือหรือว่าเปลืองแดม
My soda pop My soda pop.